เอาละครับคุณผู้ฟังตระหนักรู้ความจริงของประเทศชาติและกองทัพของตัวเองครับ คุณผู้ฟังครับหลายคนอาจจะกังวลใจไปว่า กลัวประเทศมือที่ 3 จะเข้ามาช่วยเหลือเขมรรบกับไทย ดังนั้นพวกเราควรจะรู้ความจริงว่าในปัจจุบันนี้ครับคุณผู้ฟัง กองทัพไทยแม้จะติดอันดับในเรื่องของการมีกองทัพ ปกป้องประเทศชาติอยู่ในอันดับที่ 23 ของโลก แต่กองทัพไทยนั้นถูกจัดเป็นกองทัพที่มีขีดความสามารถในการรบติด1ใน 10 ของโลกครับคุณผู้ฟัง ไม่ว่าจะมีขีดความสามารถในการใช้เครื่องบินรบ ไทยเหนือกว่าประเทศมหาอำนาจหลายประเทศครับ แถมมีเทคโนโลยีของตนเองที่ทันสมัย แทบจะเหนือกว่าประเทศในสมาชิก NATO หลายชาติ และในปัจจุบันกองทัพอากาศไทยสามารถใช้เทคโนโลยีในการ เลี้ยงสัญญาณผ่านดาวเทียมของตนเอง ที่สามารถใช้เครื่องบินรบทุกชนิดที่ผลิตจากต่างชาติทุกรุ่นครับคุณผู้ฟัง เชื่อมเข้าทำงานได้ร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ แม้แต่ชาติมหาอำนาจโลกยังอึ้งว่าทำได้ยังไงครับคุณผู้ฟัง ขีดความสามารถในทางทะเล ไล่ตั้งแต่ประวัติศาสตร์การล่าอาณานิคม กองทัพเรือฝรั่งเศส ไม่เคยเอาชนะกองทัพเรือไทยของเราได้เลยครับ และในปัจจุบันแม้ว่ากองทัพเรือของไทย จะไม่มีเรือดำน้ำประจำการ แต่แสนยานุภาพของกองเรือรบที่ทันสมัยมีครบหมด ทั้งในอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ที่ติดอันดับต้นๆของประเทศในเอเชียครับคุณผู้ฟัง เราขาดแค่เรือดำน้ำที่จะตรวจหาสิ่งผิดปกติที่รุกล้ำเข้ามาในเขตใต้ท้องทะเลไทยเท่านั้นครับ ส่วนทางบกกองทัพของเรามีอาวุธที่ทันสมัยมากมาย ที่ยังไม่เคยนำออกมาใช้กับเขมรเต็มรูปแบบครับคุณผู้ฟัง ทั้งโดรนพิฆาต ปืนใหญ่อัตราจรทั้งผลิตได้เองและนำเข้ามาแล้วพัฒนาให้ทันสมัยที่สุด ที่สามารถยิงได้ไกลถึง 300 กิโลเมตรอย่างแม่นยำครับคุณผู้ฟัง ด้วยระบบนำวิถีจากสัญญาณดาวเทียม รวมไปถึงรถถังที่ทันสมัย ที่ใช้การยิงควบคุมด้วยเรดาร์ค้นหาเป้าหมายครับคุณผู้ฟังสำคัญที่สุดครับก็คือที่ตั้งชัยภูมิของประเทศไทยที่เต็มไปด้วยป่าเขาและภูเขาที่ชาติมหาอำนาจ ไม่อยากคิดจะอยากเข้ารบด้วย ดังนั้นในชั่วโมงนี้ครับคุณผู้ฟังจึงไม่มีชาติไหนในโลกนี้อยากรบกับกองทัพไทยที่จะทำให้ชาติของตัวเองนั้นสูญเสียอย่างหนัก กองทัพไทยจึงไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาหนักของประเทศชาติในตอนนี้คือ มีอยู่แค่ 5 อย่างครับคุณผู้ฟังก็คือ 1. นักการเมืองขายชาติ 2. ตระกูลเจ้าสัวใหญ่ที่ขายชาติ 3. ทหารและตำรวจและข้าราชการสายพาณิชย์ที่ขายชาติ 4. องค์กรอิสระศาลตุลาการที่ฉ้อโกงแผ่นดิน 5. แกนนำและกระบวนการเสี่ยม ให้คนในชาติแตกแยกสามัคคีกันเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังครับเช็คข้อมูลจากคนในพื้นที่แล้วครับ ปัญหาเรื่องเขมรยึดที่ดินของชาวบ้าน บ้านน้องจานตอนนี้ขึ้นกับอำเภออรัญญประเทศ ความจริงก็คือชาวบ้านไปร้องขอความเป็นธรรมมาทุกรัฐบาลแล้วครับ แต่เงียบหายหมด